สวัสดีค่ะ ชื่อจริยานันท์ คงนรเศรษฐ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อวา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาเพื่ออาชีพค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาโทอยู่ที่ Deccan College สาขา Linguistics ค่ะ ที่ตัดสินใจที่มาเลือกเรียนที่อินเดียก็เพราะว่าค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพไม่แพงมากค่ะ วัฒนธรรมและนิสัยใจคอของคนที่นี่ก็คล้ายกับคนบ้านเราค่ะ และเลือกมาเรียนที่ปูเน่ก็เพราะว่ามีสาขาวิชาที่ชอบค่ะ นั่นก็คือ Linguistics โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับภาษาอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองค้นหามหาวิทยาลัยที่เปิดสอนเกี่ยวกับภาษาในอินเดียดู แล้วก็มาเจอที่ Deccan College ค่ะ ช่วงแรกที่ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลกับมาเรียนที่อินเดีย ก็ได้ติดต่อสอบถามไปกับทางมจรค่ะ แต่ทางมจรแนะนำว่ามีนักเรียนไทยที่ทำเว็บไซต์ learning pune dot com อยู่ ก็เลยได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดมากับทางเว็บไซต์นี้ค่ะ และทีมงานของเว็บไซต์ส่วนใหญ่ก็ศึกษาอยู่ที่ Deccan College อยู่แล้ว ก็เลยได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ ก่อนที่จะมาที่ปูเน่มีเวลาเตรียมตัวน้อยมากค่ะ เพราะทางมหาวิทยาลัยออกแอดมิชชั่นชั่วคราวให้แบบปุบปับ และเรียกตัวมาสัมภาษณ์อย่างกระทันหันค่ะ แต่ว่าโชคดีที่ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆที่ Deccan College ก็เลยไม่ค่อยลำบากเรื่องข้าวของเครื่องใช้มากนักค่ะ แต่ที่เสียดายก็คือไม่ได้นำพวกอาหารแห้งอย่างน้ำพริกหรือว่ามาม่ามาเลย เพราะคิดว่าสามารถทานอาหารแขกได้ค่ะ ตอนที่มาอินเดียครั้งแรก ก็เพราะว่าต้องการจะมาดูว่าถ้าต้องใช้ชีวิต แล้วก็ศึกษาต่อที่นี่จริงๆ จะสามารถพออยู่ได้ไหม แต่พอมาแล้วก็รู้สึกว่าพออยู่ได้ ถึงจะไม่สะดวกสบายเท่าบ้านเราก็ตามค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจมาเรียนจริงๆ อากาศที่ปูเน่คล้ายที่เมืองไทยค่ะ แต่ก่อนมาก็ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ ก็เลยเตรียมเสื้อหนาวมาน้อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาหาซื้อที่นี่ได้ มีแหล่งช้อปปิ้งให้เลือกมากมายค่ะ ที่มาที่นี่ก็ได้เข้ามาพักที่หอของ college เลยค่ะ เพราะว่ารุ่นพี่ได้ติดต่อไว้ให้แล้ว สำหรับ เอ็ม เอ ต้องแชร์ห้องกันสองคนค่ะ แต่โชคดีมากที่นักศึกษาน้อยก็เลยได้อยู่ห้องคนเดียว ถือว่าสะดวกสบายดีและราคาถูกมากค่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบทำอาหารทานเองค่ะ ก็เลยต้องทานอาหารแขก ที่ Deccan College บังคับนักศึกษาทุกคนที่อยู่หอ ให้รับประทานข้าวที่เมส หรือว่าที่โรงอาหารของวิทยาลัยค่ะ แต่มีให้สำหรับเฉพาะมื้อเที่ยงกับมื้อค่ำเท่านั้นนะคะ สำหรับมื้อเช้าก็ทำทานเองบ้าง หรือว่าซื้อนมกับขนมปังมาทานเองบ้างค่ะ การเดินทางไปไหนมาไหนในเมืองปูเน่ก็ยังต้องอาศัยติดรถมอเตอร์ไซค์ไปกับรุ่นพี่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่ายังนั่งรถโดยสารไม่เป็น แล้วรถโดยสารที่นี่ก็ยังเขียนเป็นภาษาฮินดีอีกนะคะ กลัวขึ้นผิดคันค่ะ หรือว่าบางทีก็นั่งรถออโต้ริกชอว์เหลือเหมือนต๊กตุ๊กตุ๊กบ้านเรานี่แหละค่ะ ช่วงแรกที่มาใหม่ๆ ก็ต้องหาซื้อของใช้หลายอย่าง ค่าใช้จ่ายก็จะมากหน่อย แต่เมื่อลงตัวแล้วก็แทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะ โดยเฉลี่ยค่าใช้จ่ายตกเดือนละประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน รูปีค่ะ เพื่อนอินเดียที่นี่ส่วนใหญ่ก็นิสัยดีค่ะ อัธยาศัยดี เข้ากับเพื่อนต่างชาติได้ง่าย ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็เรื่องการเรียนอีกด้วยค่ะ ก็เลยปรับตัวได้ไม่ยาก ปัญหาสำคัญที่พบก็คือการติดต่อเอกสารกับทางสำนักงาน เอฟ อาร์ โอ ค่ะ โดยเฉพาะการต่อวีซ่า ซึ่งมีความยุ่งยากมาก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ใหม่ๆตลอดเวลาค่ะสำหรับคนที่อยากมาเรียนต่อที่อินเดียนะคะ ขอแนะนำว่าให้ศึกษารายละเอียดข้อมูลให้ดีก่อนมาค่ะ และเมื่อมาถึงแล้วต้องเปิดใจให้กว้าง และยอมรับกับสิ่งเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ แล้วจะใช้ชีวิตที่นี่อย่างมีความสุขค่ะ